โรคน้ำหนีบนะครับก็เป็นชื่อเรียกภาวะโรคที่เกิดจากการดำน้ำเมื่อเราดำน้ำลงไปเนี่ยมันจะมีแรงกดที่เกิดจากน้ำนะครับซึ่งทำให้ฟองอากาศเนี่ยมีขนาดเล็กลงซึ่งถ้าเราดำน้ำในระยะเวลาที่นานหรือในความลึกที่สูงก็จะทำให้มีการสะสมของก๊าซเมื่อเราขึ้นมาบนผิวน้ำนะครับแล้วมีการสะสมของก๊าซเหล่านี้ในปริมาณที่มากก็จะเกิดจากการ ขยายตัวของฟองอากาศเหล่านี้ทำให้เกิดเป็นโรคอาการเนี่ยก็จะมีได้ตั้งแต่ เล็กน้อยนะครับจนถึงขั้นรุนแรงนะครับเล็กน้อยเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างก็คือมีลักษณะของผื่นที่ผิวหนังหรือถ้าอยู่ตามบริเวณข้อต่างๆก็จะทำให้เกิดมีอาการปวดข้อนะครับทำให้เคลื่อนไหวได้ลำบาก นะครับในกรณีที่รุนแรงเลยนะครับก็จะไปอยู่ในส่วนสำคัญของร่างกายเช่นที่ไขสันหลังสมองซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการพิการอัมพฤกษ์อัมพาตกรณีที่ร้ายแรงที่สุดก็เสียชีวิตได้เลย เราก็จะมีอยู่2กรณีด้วยกันก็คือการดำด้วยเหมือนสกูบ้าไดวิ่งครับก็คือดำด้วยแท้งอากาศนะครับลงไปดำอยู่ใต้น้ำนะครับกรณีที่2ซึ่งเป็นการดำที่มักจะใช้ในการทำประมงมีเครื่องผลิตอากาศอยู่บนผิวน้ำนะครับบนเรือแล้วก็ใส่หน้ากากลิงแล้วก็มีสายอากาศลงไปใต้น้ำนะครับที่ชาวประมงท้องถิ่นเขาใช้กันการพักผ่อนนะครับ การเตรียมตัวก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะช่วยลดโอกาสเกิดการพักผ่อนที่เพียงพอการนอนหลับที่พอการไม่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยในปริมาณที่ทำให้มีผลเสียและก็จะช่วยเรื่องของ ลดโอกาสเกิดได้ครับ